แฟน Marvel Cinematic Universe จะต้องตื่นเต้นกับข่าวนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือเราได้ผู้รับบทเป็น ด็อกเตอร์ดูมคนใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั่นเอง ผมต้องบอกว่าหลังจากที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ ต้องบอกว่าช็อกครับ ช็อกจริงๆครับ ไม่นึกว่าตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยจะได้กลับมาอีกครั้ง แต่มันก็ คือมันเหนือความคาดหมายของผมไปเยอะมากๆครับคิดว่าตัวของ ด็อกเตอร์ดูมเนี่ยเขาจะ cast บทใหม่ครับ แต่ไม่นึกว่าจะเป็นตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับ แต่ก็มันก็สนอง need ของตัวพี่แกได้อย่างดีนะครับ เพราะว่า ตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับเคยไป cast บทตัวของ ด็อกเตอร์ดูมมาแล้วนะครับในตัวของ Fantastic Four ในปี สองพันห้า ครับ แต่เขาก็ชวดบทนั้นไปครับ แล้วก็มาได้รับบทเป็นพ่อหนุ่มโทนี่สตาร์คไอรอนแมนของเราเองนะครับ แต่นะครับก็มันก็เป็นการสนอง need ของตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับ ซึ่งตัวของโรเบิร์ตก็ได้พูดนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะรับบทที่มันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากๆอย่างแน่นอนครับ ซึ่งตัวของโรเบิร์ตนะครับก็ดูท่าทางจะตื่นเต้นกับบทนี้เป็นอย่างมากครับ ซึ่งคนเรานะครับ คนดูอย่างเราเนี่ยก็ตื่นเต้นไม่ต่างกันนะครับ อยากรู้นะครับว่าเออถ้าตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์มามารับบทของด็อกเตอร์ดูมเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ทุกคนเนี่ยควรจะลบภาพจำอ่าจากการที่ตัวพี่แกเนี่ย รับบทเป็นโทนี่สตาร์ของเราออกก่อนครับ เพราะว่าอันนี้มันอีกหนึ่งจักรวาลนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวของ Marvel เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น ใครที่ดู Deadpool สามมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้อีกทีนะครับ ใครที่ดู Deadpool สามมาแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าตัวของ Deadpool อันนี้ไม่เป็นการ spoil ครับ คืออันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ Deadpool เนี่ยจะมีอ่าอีกอีกหลายคนมากๆเลยที่จะมาเนาะ ซึ่งแต่ละคนก็ คือ เป็นตัวของ Deadpool ในอีกหลายๆจักรวาล ซึ่งเราก็เริ่มเข้าใจในบทนี้ได้ครับ เออในบริบทนี้ครับ พอเราก็เห็นมาแล้วว่าเออตัวของอ่า Reed Richards ที่มาโผล่ใน Doctor Strange ก็เป็นจอห์นคาซินสกี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือได้คนรับบทเป็น Reed Richards คนใหม่แล้วนะครับ ซึ่งมันมีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็อย่าติดภาพจำเดิมๆของตัวละครในตอนนี้นะครับ เออ เพราะทุกอย่างใน Marvel Cinematic Universe ตอนนี้คืออะไรมันก็เป็นไปได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วครับว่าเราจะเห็นโทนี่สตาร์คเอ้ย ตายแล้วนั่นไง เราจะเห็นโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับ ในบทบาทของด็อกเตอร์ดูมออกมาเป็นแบบไหนครับ ตื่นเต้นรอแทบไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะจากลาไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า Kang Dynasty เนี่ยครับก็ได้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นอ่า Avengers อ่า Doomsday นะครับ ก่อนที่จะเป็น Avengers อ่า Secret War นะครับ ซึ่งอ่า ด็อกเตอร์ดูมจะมาปรากฏตัวครั้งแรกครับจะเป็น Fantastic Four ในปีหน้านะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เสร็จปุ๊บจะต่อด้วยปี สองพันยี่สิบหก นะครับ นั่นก็คือ Avengers Doomsday ครับ ต่อด้วยปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นก็คือตัวของ Avengers อ่า Secret War นะครับ เอ่อก็รอลุ้นกันไปนะครับ ผมว่าจะออกมาเป็นยังไงครับสำหรับนี้ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ